ตั้งแต่สมัยพุทธกาลหรือสมัยดึกดำบรรพ์แม้จนถึงปัจจุบันนี้ ทุกชีวิตต่างก็พากันเดินไปสู่ความตายด้วยกันทั้งนั้น หรือจะพูดได้ว่าความตายคือเส้นชัยของทุกคนก็ไม่แปลก แต่พระศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมีความละเอียดลึกซึ้งในมุมมองในวิธีคิดจะพูดได้ว่าในสมัยนั้นท่านเป็นผู้ที่คิดนอกกรอบ คิดแตกต่างจากสิ่งที่เป็นอยู่ในสมัยนั้นขอบข่ายประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อความศรัทธาท่านคิดออกจากสิ่งเหล่านี้ไปไกลมาก ท่านมีคำถามอยู่ภายในใจว่า ทุกชีวิตล้วนเกิดมาต้องตายแต่ถ้าไม่ตายล่ะจะทำอย่างไร ส่วนใหญ่ทั้งในอดีตและในปัจจุบันคนจะไม่ค่อยคิดกันในเรื่องนี้